TOYOTA REVO สองจุดสี่ ดีเซล Z Edition นะครับ ปี สองพันสิบเก้า รถคันนี้เจ้าของเดียวมือเดียวไม่วิ่งน้อยนะฮะ วิ่งมาประมาณ สี่หมื่นกิโล รถเข้าศูนย์ตลอด ตัวนี้เป็นสีขาว Super White เป็นตัว cab นะ ก็คือเป็นตัว Smart Cab นั่นเองนะครับ เกียร์ธรรมดา เบาะหนังนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล ข้างในค่อนข้างกว้าง นั่งสบาย และที่สำคัญเนี่ย มันประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมเลย Carryboy นะฮะ กันแดดกันฝนพร้อมใช้งานนะฮะ Maxliner ก็ครบนะฮะ ใช้งานได้เลยบรรทุกของ ตอนนี้โปรโมชั่นของร้าน CheerAuto มีบริการวิ่งเซ็นสัญญาให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะแล้วก็ในกรณีที่รถผ่านแล้ว เราก็มีส่งรถให้ลูกค้าถึงหน้าบ้าน ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เรามีบริการส่งถึงที่ และของเรามีรับประกันหลังการขาย รถชนหนักรถคว่ำรถน้ำท่วมตรงนี้เรามีรับประกันและ warranty ให้ลูกค้า แล้วก็ของเรามีแคมเปญเยอะแยะอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแถมประกันผ่อนยาวนานถึง แปดสิบสี่ งวด และที่สำคัญดอกเบี้ยพิเศษเราก็มีให้ลูกค้าอีกเช่นกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกับผมนะครับแมนเช่นเคยนะฮะวันนี้ผมมีรถยนต์เข้าใหม่มารีวิวนำเสนอเพื่อนๆนะฮะก็เป็นที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับก็ตัวนี้เป็น TOYOTA REVO นะฮะ สองจุดสี่ ดีเซลนะฮะตัวนี้เป็น Z Edition นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับรถคันนี้เจ้าของเดียวมือเดียวไม่วิ่งน้อยนะฮะวิ่งมาประมาณ สี่หมื่นกิโลนะฮะรถเข้าศูนย์ตลอดนะฮะตัวนี้เป็นสีขาว Super White เป็นตัว cab นะก็คือเป็นตัว Smart Cab นั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่าสีขาวใสมากๆเลยนะครับตัวนี้ให้เพื่อนๆชมด้านข้างก่อนอ่าแล้วเดี๋ยวเปิดด้านในให้เพื่อนๆชมนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับอ่าเกียร์ธรรมดาเบาะหนังนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ ข้างในค่อนข้างกว้างนะฮะนั่งสบายและที่สำคัญเนี่ยมันประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับเพื่อนๆตัวนี้อัตราเฉลี่ยอยู่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กิโลลิตรแต่เวลาใช้งานรถไม่ติดนะฮะตัวนี้ต้องมีเกือบเกือบยี่สิบโลลิตรนะฮะอ่าแล้วก็ตัวนี้มาพร้อมเลย Carryboy นะฮะ นี่เลย Carryboy กันแดดกันฝนพร้อมใช้งานนะฮะแล้วก็นี่เลยนะครับเพื่อนๆ Maxliner ก็ครบนะฮะใช้งานได้เลยบรรทุกของไม่ว่าจะเป็นของหนักของเบาได้เลยนะฮะแล้วก็มาพร้อมกันชนหลังนะครับตัวนี้ลูกค้าท่านใดที่หารถไปใช้ในธุรกิจส่วนตัวหรือเอาไปใช้ส่วนตัวก็ได้รถพร้อมใช้งานเลยนะครับเพื่อนๆอ่านี่เลยนะครับ Carryboy สวยๆใหม่ๆเลยนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะฮะย้ำนะครับว่าเป็นตัว Z Edition นะครับเพื่อนๆแล้วก็ผมขอแจ้งโปรโมชั่นของร้าน CheerAuto นิดนึงนะฮะตอนนี้ทางร้านของเรามีบริการนะครับ วิ่งเซ็นสัญญาให้ลูกค้านะครับถึงหน้าบ้านเลยแล้วก็ในกรณีที่รถผ่านแล้วเราก็มีส่งรถให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะฮะเรามีบริการส่งถึงที่และของเรามีรับประกันหลังการขายนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถชนหนักรถคว่ำรถน้ำท่วมตรงนี้เรามีรับประกันและ warranty ให้ลูกค้านะครับแล้วก็ของเรามีแคมเปญเยอะแยะอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นแถมประกันนะฮะเราก็มีผ่อนยาวนานถึง แปดสิบสี่ งวดเราก็มีและที่สำคัญ ดอกเบี้ยพิเศษแล้วก็มีให้ลูกค้าอีกเช่นกันนะครับอ่าเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆนะฮะชมในห้องเครื่องต่อเลยดีกว่านะครับ ชมในห้องเครื่องต่อเลยนะฮะให้ดูความสวยความใหม่ความเนี้ยบนะฮะของรถยนต์ รีโวคันนี้นะฮะอ่า โหเป็นไงฮะต้องบอกว่าสภาพเนี่ยน้องๆป้ายแดงเลยนะครับใหม่มากๆนะฮะเนี่ยฮะห้องเครื่องซับในทั้งหมดเนี่ยด้านในเป็นซับในเดิมนะฮะรถไม่เคยมีการพ่นสีใดๆทั้งสิ้นนะครับฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงเดิมนะฮะฝากระโปรงไม่เคยขยับนะฮะน็อตทั้งสองข้างที่ยึดฝากระโปรงก็ เดิมสนิทเลยนะฮะสติกเกอร์ก็เป็นสติกเกอร์เดิมๆนะฮะในหลายๆคลิปที่ผมแจ้งให้เพื่อนๆทราบนั่นเองนะฮะรถที่เราคัดมาเนี่ยเพื่อนๆสบายใจได้นะครับว่าเป็นรถสภาพดีเกรด เอ คุ้มค่าเงินในกระเป๋าเพื่อนๆเดี๋ยวให้ตากล้องนะฮะซูมไปที่แผ่นเพจและมอกนิดนึงนะฮะยืนยันไปเลยนะครับว่ารถเราสวยจริงๆนะครับอ่าอันนี้แผ่นเพจเดิมๆนะฮะมอกก็เป็นมอกเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คเดิมทุกจุดนะฮะไม่ว่าจะเป็นเม็ดอาร์คซ้ายเม็ดอาร์คขวาเม็ดอาร์คด้านหลังแล้วก็ใต้ท้องแชสซีสวยแน่นอนนะฮะอ่า ก็ลูกค้าท่านใดนะครับที่หารถกระบะนะฮะแคปเปิดนะฮะไว้ใช้งานนะฮะผมแนะนำนะฮะเจ้า Toyota REVO ตัวนี้ไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอนเพราะว่า Toyota เนี่ยข้อดีของเขาค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไหล่นะครับอะไหล่ก็ถูกแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยราคาขายต่อไม่ตกนะฮะตกน้อยมากถ้าเทียบกับรุ่นอื่นๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัวนี้มันประหยัดน้ำมันนะฮะตัวนี้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซลประหยัดน้ำมันมากๆต้องบอกว่าใช้ดีมากๆผมจึงแนะนำนะฮะแล้วก็ ลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกลงมานะครับตอนนี้ซื้อขายออนไลน์ง่ายนิดเดียวนะฮะของร้าน CheerAuto เนี่ยลูกค้าติดต่อได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook นะฮะหรือ มาที่ร้านก็ได้ของเราเนี่ยเปิดแปดโมงครึ่งถึงหกโมงครึ่งนะฮะของเราอยู่ถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะครับหรือจะติดต่อสายตรงหาผมก็ได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สอง เก้า สาม หนึ่ง นี่เป็นเบอร์ตรงของผมนะครับชื่อแมนเลยนะครับก็คลิปนี้นะฮะสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากได้รถสวยและที่สำคัญลืมบอกไปว่าตัวนี้ฟรีดาวน์นะครับราคาไม่แพงผ่อนสบายกระเป๋าและที่สำคัญรถเราไม่มีย้อมแมวแน่นอนนะฮะก็ผมแนะนำ Toyota REVO คันนี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ผมฝาก คันนี้ไว้ให้เพื่อนๆพิจารณาด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ